มันเป็นแล้ว 2025 ไม่จำเป็นต้องซักผ้าด้วยมืออีกต่อไปไม่เพียงแต่จะทำความสะอาดพวกเขาอย่างถูกต้องเท่านั้น แต่ยังจะทำให้มือของคุณเสียหายทุกวันนี้คนรวยกำลังใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดไฮเทคนี้ ผ่านการสั่นสะเทือนของโซนิกสามารถทำความสะอาดเสื้อผ้าได้อย่างทั่วถึง และประหยัดพลังงานฐานสูญญากาศในตัววางไว้ในอ่างล้างหน้าถุงเท้า สกปรกสามารถล้างทำความสะอาดได้ภายในไม่กี่นาที นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับการล้างชุดชั้นในอ่างล้างจานจานสกปรกและชามสามารถล้างทำความสะอาดได้ภรรยาของฉันมักจะซื้อสินค้าออนไลน์และ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเครื่องซักผ้าปั่นที่เธอซื้อในครั้งนี้จะดีเพียงแค่ใส่ลงในถังและเปิดเครื่องและทำความสะอาดโดยอัตโนมัติมันหมุน1,000 ครั้งต่อนาทีทำให้เสื้อผ้าสะอาดในเวลาเพียงไม่กี่นาทีน่าประหลาดใจมากขึ้นมันสามารถใช้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นสำหรับล้างผักถ้วยหรือช้อนในอดีตมีเสื้อผ้ามากมายที่บ้านและใช้เวลานานในการล้างชุดชั้นในและถุงเท้า ตอนนี้กับเครื่องนี้คุณสามารถล้างพวกเขาได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการฉันเคยใช้เวลาซักด้วยมือเป็นเวลานาน และไม่สามารถขจัดคราบออกได้ แต่ตอนนี้เมื่อฉันโยนเสื้อผ้าลงแม้แต่คราบสีเหลอึงที่ปกและข้อมือก็สามารถล้างทำความสะอาดได้เมื่อฉันนำพวกเขาออกไปตากเสื้อผ้ายังคงรู้สึกนุ่มหลังจากล้างเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วมือของฉันจะไม่สกปรกหรือเจ็บคุณยังสามารถพกติดตัวไปกับคุณเมื่อเดินทาง หรือเมื่อลูกๆของคุณไปโรงเรียน และการซักผ้านั้นสะดวกจริงๆ มันมีประสิทธิภาพและทนทาน และค่าใช้จ่ายไฟฟ้าสำหรับเดือนน้อยกว่าค่าใช้น้ำสำหรับการซักมือ ตอนนี้มันขายโดยตรงจากโรงงานในราคาเพียงถ้วยชาไข่มุก ฉันมีข่าวดีจะบอกคุณในวันนี้ เราจะให้คุณทดลองใช้เครื่องซักผ้าอัจฉริยะนี้ฟรีวิดีโอที่คุณเห็นด้านล่างเป็นจริงและ ข้อเสนอแนะของลูกค้าคือใช้งานง่ายประหยัดเวลาและความพยายามคุณสามารถใช้เพื่อล้างจานในครัวไม่มีปัญหา ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคุณภาพเลยเพื่อนบ้านของฉันใช้มันมานานกว่า1 ปีทุกวัน และยังคงดีเหมือนใหม่นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่ขี้เกียจและใช้งานง่ายมากสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งที่ดีราคาถูกกว่าอาหารเพื่อนที่ชอบรีบสั่งซื้อ